สวัสดีครับนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับมารีวิวนะฮะเป็นฮอบังคับวิทยุนะครับ อ่ายี่ห้อ XK นะครับอ่าในรุ่น เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่าก็คือ นี่จะเป็นฮอหก Channel ไซส์เล็กนะครับ ก็คือไซส์ก็คือหนึ่งร้อยสิบนั่นแหละครับก็เลยตั้งรหัสว่า เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่าแล้วก็มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งคือ เค หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ตัวนั้นมันก็จะใหญ่กว่านะครับ ก็จะใหญ่กว่า นิดนึงนะครับก็เลยใช้ชื่อว่าอ่า เค หนึ่งสองศูนย์ ก็คือไซส์ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ ตัวนี้ก็จะราคาจะเบาลงมาหน่อยนะครับตัวนั้นก็จะแพงกว่ากันนิดนึงนะครับ อ่ารองรับนะฮะอ่าพวกรีโมทฟูตาบ้านะครับตระกูล ที หก พวกนี้ที่เป็นดิจิตอล นะครับ ก็คือรองรับนะฮะ มีระบบอ่า หกจี ก็คือไจโรควบคุมแบบหกทิศทางนะครับ เป็นไจโรหกแกน แล้วก็ปรับโหมดอ่า สาม ดี ได้นะครับ สาม ดี ก็คือมันจะตีลังกาหงายท้องบินอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ รีโมทจะได้เป็น XK เอ็กซ์ หก นะฮะเป็นดิจิตอลเหมือนกันนะครับ เป็นหก Channel นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะครับ อ่านี้จะเป็น RTF นะครับไอ เอฟ ที อาร์ RTF นะครับก็คือ เป็นก็เป็นอ่าชุดพร้อมเล่นนะครับ ในกล่องจะมีคู่มือนะครับ จะมีแพ็กเกจด้านใน สามกล่องย่อย นะครับกล่องนี้จะเป็นอ่าอะไหล่นะครับพาสคิท คือพวกอะไหล่อุปกรณ์เสริม นะครับ จะมี ใบพัดสำรอง ชุดเมนเกียร์น็อตหกเหลี่ยมพวกนี้ ไขควงนะครับ อันนี้ก็จะมี แบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับเป็น สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับผม หนึ่งก้อน สายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ ใช้เสียบกับ คอมหรือที่ชาร์จมือถือนะครับในการชาร์จ ที่ชาร์จจะชาร์จได้พร้อมกันสองก้อนนะครับ แต่แบตได้ก้อนเดียวนะครับต้องซื้อเพิ่มเอา อันนี้จะเป็นตัวลำนะครับ ลำ นะครับ เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นทรงสปอร์ตนะฮะ เป็นมอเตอร์ brushless ด้วยนะครับ มาดูมอเตอร์นะฮะ นี่นะครับ เป็นมอเตอร์ brushless ซึ่งสังเกตง่ายๆ คือพวกนี้มันจะเป็นสามสายเนี่ยนะครับ มอเตอร์มันจะเป็นสามสาย ยังมี speed control การควบคุมก็เป็น servo นะครับ โอเค ใส่ก่อน พวกนี้เล่นลมแรงได้ครับ ไม่ต้องห่วง หก channel มันคล่องตัว อย่าคิดว่าฮอตัวเล็กจะบินได้ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ test ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็คือมือใหม่เล่นได้ มือเก่าเล่นได้นะครับ นี่รีโมท รีโมทจะใหญ่มากนะครับ เพื่อที่มันได้จับ control อะไรได้ถนัดมือนะครับใช้ถ่าน หกก้อนนะครับ ที่การเล่นนะครับก็คือใส่แบต พอเราเสียบสายปุ๊บนะครับอ่าฮอมันจะทำงานเลยนะครับปึ๊บเนี่ยพอมันทำงานก็เอาวางกับพื้นนะครับ จากนั้นเปิดรีโมทนะครับ จากนั้นมันก็จะเชื่อมต่อก็ลองโยกคันโยกด้านขวาดูนะครับ พวกอ่า servo มันจะทำงานนะครับ ถ้า servo ทำงานก็คือพร้อมบิน โอเค เสียงมันจะวีดเลยนะครับพวกนี้ มันแรง ไจโรมันน่าจะเพี้ยนนะครับ เดี๋ยวต้องต้องเซตใหม่ โอเคนะครับอ่า เมื่อกี้มันต้องเซตไจโรใหม่นะครับเพราะว่า ผมไม่ได้เอาเสียบวางกับพื้นเรียบๆแล้วก็เสียบแบตมันต้องวางกับพื้นเรียบๆแล้วเสียบแบตนะครับก็คือมันถึงจะนิ่ง เนี่ยอันนี้นิ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็ลอยขึ้นนิ่งๆเลย ถ้าไจโรมันไม่เสถียรมันก็ต้องเซตใหม่ มันจะบินยาก อันนี้ก็จะคุมง่าย พวกนี้ระยะควบคุมมา ร้อยห้าสิบสองร้อยเมตรได้นะครับ แต่เล่นจริงก็ในระดับสายตาประมาณที่ผมเล่นก็พอนะครับเพราะว่ามัน ยิ่งไกลยิ่งเล็กนะครับเล็กเวลาไปไกลก็จะมองไม่เห็น เนี่ยมันก็บินได้สูงนะครับ สูงริ้วอ่ะบอกเลย แต่เวลาสูงแล้วมันจะอันตรายเพราะว่าเราจะหลงทิศทาง เนี่ยนะครับมันก็บินโฉบเฉี่ยวบิน เดินทางได้ บางครั้งเราอย่าไป เลือกซื้อของเล่นนะครับ อย่าไปดูที่ขนาดอย่างเดียวนะครับ อย่าคิดว่า อ่าราคาที่แพง ฉันจะต้องได้ลำใหญ่นะครับ บางครั้งอ่ะลำใหญ่ก็จะบินไม่ดีเท่าลำเล็กก็มีนะครับผม ถ้าถ้าลำเล็ก บินดีเสถียรแบบนี้นะครับ เล่นลำเล็กมันสนุกกว่า โอเคนะครับ ก็เทสให้ดูนะ บินกันจริงๆนะครับ ไม่ได้มีการตัดต่อนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาฮอลง นะครับ ใครสนใจนะครับ XK เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ ดีและเบอร์โทรที่ผมลงไว้นะครับ ราคาอยู่ที่คลิปวิดีโอแล้วก็ ลิงก์การสั่งซื้ออยู่ที่ ใต้คลิปครับผม